แบบคนคนจีนเขาเจ้าพา
วัน
อืม
เรียนรู้
ที่หนึ่งมีนา
ขายผ้าอยู่พาหุรัด
นะคะ
อืม
บัดนี้เลยไปไปหางานใหม่
แน่นอนนะตอนนี้วันเวลา
อืม
พอไปหางานใหม่ปุ๊บนี่ห้างใต้ฟ้าแม่ดำสมัยก่อนนี่
เรียบร้อยแล้วก็ฝาก อาจารย์เพนฝากความ
อืม
ไปสมัครงาน
หวังไว้หมู่สองหมู่สามนี่แหละ
ระวังได้แม่
ว่าซี
เออ เขาบ่เอา
มันได้สี่ร้อยค่ะ มันเอาอยู่
โอ้
โดยเฉพาะ
เออติ
เฮ็ดเฮ็ดเงินก็เป็นคิดเงินก็เป็นตีลูกคิดก็เป็น
เรื่องของกายภาพเรื่องอื่นต้องบ่ห่วงแล้ว นะคะทางผู้ทางโซนกับสิต้องออกมาซอยกันอยู่ค่ะ
บาดนี้เขาจบ ปเจ็ดเขาได้เจ็ดร้อยแม่แค้นใจหลายมันบ่มีบ่
โอ้
เรียนหนังสือนี่แม่ก็เลยตัดสินใจกลับมาบ้าน
เออ เออเป็นไดบัดนี้
มาแต่งงานมามีลูกเห็นลูกเรียนจบปริญญาตรีแม่แค้นใจว่าถ้ามี
คุณครูเพ่นคุณครู นึกนำแน่เพราะว่า
เออ
ลูกนี่สิให้จบ
ว่า ถือว่า
ปตรีหมด
อืม
เป็นงานของไผที่อาจารย์ส่วนในพื้นที่นะคะ
ทุกคน ปรากฏว่า ไปเรียนกับพวกคณะอาจารย์เพ้นนี่ล่ะ
เรื่องกิจกรรมพอดีอาจารย์เพ่นก็ได้ก็ได้เจองานอยู่ดอกการ
อืม
ก็เลยจบมหกค่ะเดี๋ยวนี้
นำเสนออยู่
โอ้
คันมีโอเดี๋ยวนี้หกสิบหกปีแล้วอายุนี่
บ่ธรรมดาตัวนี้ปะโธ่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 
มาจาก
โอ้
ถ้าหากมีมีโอกาสนี่แม่อยากเรียนปริญญาตรีอยู่
อะไรนะ
โอ้ ปานนั้นเลยบ่เดี๋ยวนี้น่ะโอ้โธ่
แต่ว่าหันเดี๋ยวนี้นี่คันเรียนคือสิขาดทุน
เป็นหยัง
ค่าขาดทุน
โรงงานเล็กค่ะแต่คงสิมา
เป็นหยังล่ะ
มันสิ
ของที่มือสอง
ไปสมัครงานใดเขาก็สิบ่เอาไหมคะ
ลง มาทางคณะเลย
อ๋อ
เออเขาก็เดี๋ยว
แต่รูปแบบของ
เออ เรียนไปโลดบ่เป็นหยังดอก
เออมันหกสิบหกปี
จักรยาน
ก็เลยคิดว่าเอ้ยสิคำนวณก่อนว่าสิมีต้นทุนหลายปานใดอหย่าง
ก็เห็นเลยมันแปลกๆดี มันแปลกดีท่านสิพ่อ
โอ้ครับๆโอ้
ประมาณนี้ล่ะค่ะ
เยี่ยมมาก คุณแม่ชื่อว่าจั่งใดครับ
บุญฐานฤทธาพรม
เข้ามาแล้วนะคะ
โอ้ สาธุตอนนี้อายุเท่าใดถึงถึงสามสิบไปนี่
เป็นกลุ่มทอผ้าอายุ หกสิบ
โอ๊ย ตื้อ
อาจารย์เพ่นมา
<laughs> ใช่ไหมฮะ อายุเท่าไหร่แม่
จบม หกสิบหกปี
ป๊าด เดี๋ยวตอนยังอ่องตองอยู่เนาะ
จุดนั้น
ขอบคุณหลายๆขอบคุณหลายๆโอ้ติ
ค่ะเป็นประธานกลุ่มทอผ้ากับคนสนับสนุนก็คือกศนเพิ่น
ที่เฮาเฮ็ดที่ท่านผู้ใหญ่เฮ็ด
โอ
ให้มาสนับส้นุน
เยี่ยมเลย เยี่ยมเลยอ้าว
ได้เรื่อยได้หยังมามาหมุนเวียนในกลุ่มนี่แหละค่ะ
จ้า